ถ้าบรรพบุรุษของเราได้ทำอะไร ที่เป็นความผิดบาปต่อคนอื่น เป็นความผิดบาปต่อพระเจ้าเราเป็นตัวแทนร่วมกันยกเลิก สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดในนามของพระเยซู ขอพระเจ้ายกโทษและให้อภัยพระโลหิตของพระเยซูและพระนามพระเยซูชำระเราและให้ทุกคำแช่งสาปนั้นเป็นโมฆะในนามของพระเยซูไม่ว่าจะเป็นความแช่งสาปเรื่องความยากจนความแช่งสาปเรื่องความเจ็บป่วยความแช่งสาปเรื่องความแตกแยกความแช่งสาปเรื่องความล้มเหลวข้ามความแช่งสาปเรื่องความล้มเหลวในเรื่องครอบครัวความแช่งสาปที่ความล้มเหลวในเรื่องของธุรกิจพระองค์เจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้ในนามของพระเยซูให้พระโลหิตของพระองค์นั้นชำระล้างเราพระองค์เจ้าข้าและเปลี่ยนทุกคำแช่งสาปให้กลายเป็นพระพรข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้พระเยซูบอกว่าถ้าท่านยังไม่ได้อธิษฐานขอสิ่งใดจงขอเถิดเราจึงขอในนามของพระเยซูพระองค์เจ้าข้าให้สิ่งที่เคยเกิดขึ้นสิ่งที่อยู่ในความมืดนั้นเปลี่ยนเป็นความสว่างพระองค์เจ้าข้าความล้มเหลวเปลี่ยนกลายเป็นความสำเร็จการพ่ายแพ้เปลี่ยนเป็นชัยชนะในนามของพระเยซูข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้เราขอบคุณพระองค์เพราะพระนามพระเยซูนั้นเป็นนามเหนือนามทั้งปวงและฤทธิ์อำนาจนั้นมีในพระนามของพระเยซูพระองค์เจ้าข้าถ้าพระองค์บอกกับโจรที่บนกางเขนว่าเดี๋ยวนี้บาปของท่านได้รับการให้อภัยแล้วและท่านมีชื่อจดอยู่ในแผ่นดินสวรรค์อยู่กับพระองค์ในเย็นนี้พระองค์เจ้าข้าสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันในชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระนามของพระองค์พระนามที่ยกโทษบาปของเราพระนามที่รื้อฟื้นชีวิตของเราพระนามที่รักษาเยียวยาเราพระนามที่ปลดปล่อยเราให้มีเสรีภาพพระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์เราขอบคุณพระองค์ข้าแต่พระเจ้าให้ทุกอย่างในเฉลิมพระชนมยี่สิบแปดนั้นที่เป็นพระพรเกิดขึ้นในชีวิตของเราเพราะพระเยซูได้ทรงตายไถ่บาปให้กับเราและพระองค์ผู้เดียวที่ทรงเชื่อฟังนั้นทำให้เราเป็นคนชอบธรรมและรับพระพรที่มาจากพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมน